สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องมิว channel นะคะ วันนี้แอดจะพามา พูดคุยกับผู้โชคดีนะคะ ถูก3ตัวตรงนะคะ ไม่ใช่คนอื่นไกลที่ไหนนะคะ เป็นแอดละอองเองค่ะ โชคดีมากเลยค่ะ ถูก3ตัวตรงๆเลยค่ะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ เดี๋ยวเราไป หาแอดละอองกันเลยค่ะ อันนี้คือบริเวณบ้านแอดละอองนะคะ ตัวมุนเลยค่ะ
นู่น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 ไก่มานู่นไก่มานู่น นู่นไก่มานู่น
สวัสดีค่ะแอดละออง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เลี้ยงหลาน
วันนี้เลี้ยงหลานเหรอคะ ได้ข่าวว่าโชคดีเหรอคะ
ค่ะโชคดีค่ะงวดที่ผ่านมาเต็มเต็มเลยค่ะ
โอ้ยเอามาจากไหนเนี่ย โอ้ยมาบอกกันมั่งเลยเนาะแอดเนาะ
อ๋อก็ไม่รู้เนาะว่าตอนนี้จะมาเนาะ <laughs> เพราะว่า
เหี่ยวแห้งเลยทางนี้นะ
<laughs> เพราะว่าจะมั่นใจเลขตายายพญาบึ้งมากกว่าจัดหนักค่ะ
โอ้จ้ะ เหมือนกันค่ะ
เนาะจัดหนักเลยค่ะ
จ้ะ
ก็เลยได้นิดหน่อยจ้ะ
ได้นิดหน่อยได้เท่าไหร่คะ
ก็ได้3ตัวตรง30คูณ30ได้แค่นี้เองค่ะ
โอ้ได้ตั้งเยอะแล้วนะแค่นี้นะ
<laughs> เออตัวเล็กตัวเล็กเห็นไหมเห็นไหมตัวเล็กนะ
เอามาจากไหนคะตัวเลขเนี่ย
ก็วันนั้นนะที่วันนั้นไปที่บ้านจมูกเนาะนี่ไปผูกข้อมือหลานตัวเล็กๆแบบนี้แหละ
จ้ะ จ้ะ
หลานเพิ่งเกิดใหม่นะเขาบอกให้ไปผูกข้อมือพอดี
จ้ะ
อยู่ๆก็มีพี่คนหนึ่งเขาจดตัวเลขให้ค่ะ
โอ้ คนที่บ้านทางโน้นน่ะนะ
ให้มา ใช่บ้านโพคนบ้านโพเนาะ
โอ้ จ้ะ
เขาก็จดตัวเลขให้เขาบอกว่าเขาถูกมา2 งวดติดแล้ว
โอ
เขาก็เลยให้ลองดูแบบนี้น่ะ
้
ก็เลยลองนำมาเสี่ยงโชคดูก็เลยโชคดีจ้ะ
ก็เลยโชคดีกันเลย
ใช่เพราะว่าเขาจดให้
จ้ะ
538กับ537
โอ้
ให้2หางค่ะ
แค่สองหางเองเนาะ
ค่ะเข้าบนล่างเลยแต่ว่า ไม่ได้ตัดเล่นใช่
แอดได้บนล่าง แอดได้บนล่างไหมคะ
บนล่างไม่ได้ตัดได้เล่นแต่3ตัว
โอ้ ก็ยังดีเนาะได้ตั้ง30 บาท
ก็เห็นว่าพี่เขาบอกคนทางนู้นถูกเยอะค่ะ
โอ้ถูกเยอะ
จะถูกเยอะ เดี๋ยวงวดนี้ก็จะไปหาคุณพี่กันค่ะ
โอ้เดี๋ยวไปด้วยเด้อ
เพราะว่าคุณพี่ก็บอกเพิ่งบอกงวดแรกแม่นมากเนาะ
แอดก็ถูกทั้งครอบครัวใช่ไหมคะเนี่ย
ก็ถูกบอกคุณยายก็ถูกแล้วก็พี่สาวก็ถูก
อืม โอ้ถูกกันหมดเลย
ทั้งบนทั้งล่างเลยเต็มๆจ้ะ
ทั้งบนทั้งล่างเลย เดี๋ยว
โอ้วันนั้นคุณยายพญาบึ้งก็ไปแต่ว่าแกไม่รู้ว่าได้เลขมาเนาะ
เออแกไม่รู้จ้ะ
แกไม่รู้ไม่งั้นก็คงจะโชคดีเนาะ
อืม งั้นยายก็คงจะซื้อตาม10 บาท
โอ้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 
อืม
โอ้โอ้คิดร้องเลยคิดร้องเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นนั่นนะ
แล้วแอดจะไปอีกเมื่อไหร่คะ
เดี๋ยวรอได้ตังก่อน
โอ้รอได้ตังค์ก่อนบอก
รอเบิกตังค่าหวยก่อน
อืม <laughs>
ว่าจะ
อี
ไปหาแล้วก็ไปถามคุณพี่อีกว่าเ
อยู่ในนี่เลย
จ้ะ
ขาได้ เลขหรือยังประมาณนี้นะไป
โอ้
อยากจะไปขอถ่ายคลิปด้วยแหละเนาะ
โอ้
เพราะว่าเขาเป็นแม่ค้าเห็นว่าเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
จ้ะ
จ้ะก็ว่า
โอ้
FC ก็ให้ตามให้เหมือนกันจ้ะ
จ้ะโอ้เรียกด้วยเด้อ
<laughs>
<laughs> บ้านอยู่ไกล
อ๋อ ก็ไปด้วยกัน
ก็ติดรถไป
<laughs> เออ
ก็ได้
ด้วย
เออจ้ะ
เนาะไปด้วยกันก็ได้จ้ะ
แล้วก็ติดรถไป
จ้ะเดี๋ยว
จ้ะ
ด้วยนะ
ไปด้วย ไปด้วยเดี๋ยวจะไปตาม
ก็ว่าจะเอาสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆไปฝากคุณพี่ผู้ใจดีค่ะเพราะว่าถ้าเขาไม่ให้เลขมาเราก็คงจะไม่โชคดีเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เล็กๆน้อยๆค่ะ
เล็กๆน้อย
จ้ะ เดี๋ยวไปหาการจะตามต่อให้ค่ะเพราะว่า
ๆโอ้จ้ะ
ก็เนาะเราไม่ได้ถามเลขแกเลยนะ
โอ้ไม่ได้ถามใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่ได้ถาม พากันนั่งคุยกันเรื่องหวยนี่แหละ
อ๋อ
ว่าตรงนั้นได้เลขอะไรประมาณนี้นะตรงนี้ได้เลขมาจากไหนนะ
จ้ะ ค่ะ
ทีนี้อยู่ๆแกก็บอกว่านี่ของแกถูกมาแล้ว2 งวดแกว่า
ค่ะอ๋อ
งวดที่ผ่านมาแกบอกว่าถูกโต๊ด
อ๋อ
ได้มา3 ตัวแต่ว่าเข้าตัวโต๊ด
จ้ะ
แกก็เลยจดให้538กับ537
เอ็ดละอองได้ถามเขาไหมคะว่าเป็นเลขความฝันหรือว่าเด็กเลขเอามาจากไหนคะ
ก็ถามแต่ว่าแกไม่ได้บอกอะไรเยอะค่ะ
อ๋อ
แกไม่ได้พูดอะไรเยอะแกบอกว่าได้มาแบบนี้แหละ
แกเขียน อ๋อแกเขียนให้เลย
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวงวดนี้ว่าจะตามถึงบ้านเลยแหละ
โอ้ตามถึงบ้านเลยเนาะ
บุกบ้านคุณพี่
จ้ะ <chuckles>
<laughs> เนาะอัพลึก
เออเออ
โอ้ดีใจดีใจดีใจนี่หลานวันนี้เลี้ยงหลานค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อาฟลุกดีใจค่ะ เออวันนี้ นี่ร้านของแอดละอองนะคะนี่
<laughs> หลานแอดเองค่ะก็เป็น
อืม
ลู
ลูกของหลาน
กของหลาน <laughs>
เป็นลูกของหลาน
เป็นลูกของหลาน เนาะ
ใช่ใช่เป็นลูกของหลานค่ะ
เป็นลูกของหลานค่ะท่านผู้ชม
อืม
ก็กี่เดือนแล้วนี่4 เดือน3 เดือนอ๋อ3 เดือน
อืม
เดี๋ยวตามให้ค่ะงวดนี้เดี๋ยวตามให้เนาะ
ค่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยนะคะแอดละอองไปตาม
จาก ก็เห็นว่าจะเดี๋ยวจะไปเอาโชคกับต้นโพเพราะว่าต้นโพนั้นเป็นต้นที่เก่าแก่สมัยโบราณน่ะ
ต้นโพที่ไหนคะแอดละออง
ที่บ้านจมกนั่นแหละ
อ๋อ
วันนั้นที่ไปคุณยายชวนไปเอาเหมือนกันนะแต่ว่า
อืมจ้ะ
ไม่มีเวลาไป
เวลาน้อย
เดี๋ยวงวดนี้ก็จะลองดูเนาะงวดแรกอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่าต้นโพเป็นต้นใหญ่แล้วก็เก่าแก่
อ่า อ๋อเป็น
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คุณยายกันค่ะว่า
ค่ะ
ความเป็นมา
คุณยายที่บ้านทางนู้นเหรอคะ
ใช่คุณยายทางนู้นก็วันนั้นก็จดเลขเหมือนกันนะก็จดให้เหมือนกัน538กับ537
อ๋อ จ้ะ
ก็คงจะโชคดีเหมือนกันแหละ
จ้ะ
จ้าเพราะว่าคุณพี่ก็ส่วนบ้านของคุณพี่ก็บอกญาติพี่น้องถูกหมดเลยแหละเนาะถูกหมด
อ๋อจ้ะ ถูกหมดทุกคนเลย
ใช่
โชคดีเนาะ
ก็เลยอยากจะไปถามตัวเลขจากคุณพี่อีกเนาะ
เดี๋ยว จ้ะ
มาฝาก FC เนาะแต่ว่าตัวเลขที่เอามาก็ไม่ได้ลงคลิปนะ
จ้ะ โอ้ไม่ได้ลงคลิปใช่ไหม
ก็ไม่มั่นใจเนาะไม่คิดว่าจะมา
จ้ะ <laughs>
<laughs> มั่นใจพญาบึ้งมากกว่า 85 81โอ้ย81แอดจัดหนัก
มั่นใจใช่ไหม เออเป็นเหมือนกัน
500 คูณ500
เหมือนกัน
เพิ่มอีก
ลงแล้วลงอีก
มีการเพิ่มทีหลังอีก
<laughs> ลงแล้วลงอีก
<laughs> แต่ก็ยังดีที่ได้มามั่งเนาะ <laughs> ก็ยังดีเนาะได้มา
จ้ะจ้ะ ยังไงก็ขอบคุณแอดละอองมากนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ